เพลงตะกี้ครับมีชื่อเพลงว่า จะอยู่กับฉันทั้งคืนได้ไหม หลายคนบอกว่าได้ถ้าเยอะขนาดนี้เราเกรงว่าจะอึดอัด เป็นอีกหนึ่งเพลงครับที่ผมชอบมากๆแล้วก็ได้มีโอกาสหยิบมาร้อง เพลงต่อไป ลืมบอกเพลงเมื่อกี้ก็อยู่ในหมวด Kacha ป๊อป ข้างๆบอกเอาเหรอ นี่ซื้อบัตรมาแซวเราอย่างเดียวเลยใช่ไหม ได้นะครับตอนนี้เรากำลังจำแนกอยู่ว่าเราจะเล่นกับกลุ่มไหนหนักกลุ่มไหนเบานะ กลุ่มไหนดูเราอย่างเรียบร้อยเราก็จะ เข้าไปหาอย่างเรียบร้อยอย่างกลุ่มนี้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ข้างบน ครั้งที่แล้วเราก็ขึ้นไปใช่ไหมมาหรือเปล่า ครั้งที่แล้วไม่ได้มาก็ขอบอกเลยว่าครั้งที่แล้วเราเดินขึ้นไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็จะเดินขึ้นไปแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา อ้าวตรงนั้นด้วยเดี๋ยวเดินไป เพลงต่อไปครับ อยากร้องเฉยๆเพราะเห็น น้องเอาไปร้อง เห็นน้องเขาไปร้องสองรอบแล้วด้วยมาจากน้องสองคนเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะร้องบ้าง พอเพลงขึ้นปั๊บทุกคนอ๋ออีกแล้ว แล้วใครอ๋อ Kacha จะจำได้นะเดี๋ยวค่อยดูว่า เดี๋ยวก็คอยดูว่าทำไมถึงจำได้ พี่มาเพลงจับเท็จ เงียบกริบเลย เป็นอะไรก็ไม่รู้ใครว่าเราเจ้าชู้กันจริงทุกคนเลย แค่เจอใครก็อยากปิ๊งเอาเขาจริงเอาถอยมาจาก ทั้งที่หลงเป็นคนออกจะเวอร์ไป ได้แต่อึ้งจริงๆโคตรจะน่าจริงจังถ้าดวงใจ มันลา พูดไม่ไหว ชัดเจนอ่ะ เธอมันโดนที่สุดแล้วแต่ว่าใจมันเปล่าอยู่ดี อ๋อ ใครก็เข้ามาตีซีจะไปสู้กับเขายังไง นะ ทั้งที่หลงเธอจนออกจะว่าไป แต่อึ้งจริงๆหากเธอนั้นมีใจช่วยอะไรสักอย่างได้ไหม มา จีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันน่ารอานแล้วจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันทอดสะพานให้ อยากจะเดินไปบอกรักแค่จิ้งจกมาทักยังกลัว ปล่อยมันเป็นไปอย่างนี้ต้องกินแฮลกระป๋องชัวร์ๆ ทั้งที่หลงเธอจนออกจะเวอร์ไป ได้แต่อึ้งจริงๆหากเธอนั้นมีใจช่วยอะไรสักอย่างได้ไหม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  อยากให้ช่วยมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันน่ารอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันตาจะผ่านให้แล้ว ไม่ใช่คนที่ดูดีไม่ได้มีอะไรเพื่อนก็เชียร์ตั้งเท่าไหร่ไม่เลยไม่มั่นใจ ขอนะเธออย่ามองผ่านช่วยธรรมดาอย่างฉันสักครั้งได้ไหม พร้อมกันว่าอยากให้ช่วยมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันเหงารอนานแล้วจีบมาจีบมาจีบ มาจีบมาจีบฉันที ฉันทอดสะพานจีบมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันเหงารอนานแล้วจีบมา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 จีบ ฉันทอดสะพานให้แล้ว อะไรกัน